เคยตอบตรงคำถามบ้างไหม ก็มีเลี้ยวๆบ้างค่ะ ขับตรงตลอดก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวไม่ถึง คือพอแบบจริงๆอะถ้าสมมติเราตรงตลอดใช่ไหม บางทีเส้นทางที่เราไปอะมันก็ไม่ได้ตรงตลอดไง มันก็ต้องมีคดมีเคี้ยวบ้าง ใช่ แล้วพอบางทีอะเราเคี้ยวอะมันก็ไม่ได้ละเอียด คือเราต้องเคี้ยวนานๆ พอเราเคี้ยวนานๆอะมันก็จะละเอียดใช่ไหม มันก็จะทำให้ย่อยแบบย่อยได้ง่าย แต่คือพอเราเคี้ยวละเอียดอะแบบบางทีมันก็จะทำให้เมื่อยกรามบ้าง แบบ แล้วเนเน่เป็นคนที่แบบพอเคี้ยวนานๆอะแล้วเนจะเมื่อยกราม แต่ว่าเนเน่อะชอบเคี้ยวแบบเคี้ยวแค่ข้างเดียวจนเนเน่โดนหมอฟันดุแหละแบบเนชอบเคี้ยวไปที่แบบ ด้านขวาจนแบบกรามเนเน่สองข้างอะมันจะไม่ค่อยเท่ากัน แบบหน้าด้านขวาเนี่ยจะใหญ่กว่าเพราะเนี่ยจะแบบไปเคี้ยวด้านขวาเยอะกว่าด้านซ้าย ใช่แล้วแบบเนยก็เลยชอบถ่ายรูปหันมุมด้านซ้าย เพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยจะสวยกว่าด้านขวา ใช่ แบบจริงๆด้านซ้ายเนี่ยสวย จริงๆจริงๆเนี่ยว่าเนี่ยก็สวยทั้งสองด้านนะ ไม่ใช่แบบ แค่ด้านซ้ายสวยกว่า แต่ว่ารูปที่แบบชอบแบบ ชอบมาปล่อยกันนะชอบมาปล่อยรูปด้านขวา แล้วคือเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าแบบด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยชอบรูปด้านซ้าย แต่ด้านขวาทุกคนก็ชอบมาปล่อยกัน ทุกคนเข้าใจไหม ปล่อยนี่ไม่ใช่ปล่อยปลานะ แต่ว่าปล่อยรูปอะ แต่จริงๆปล่อยปลาเนี่ยก็ว่าปล่อยปลาได้บุญนะ แต่ว่าเนี่ยยังไม่เคยปล่อยปลา เพราะว่าเนี่ยกลัว แบบเวลาปล่อยปลาปุ๊บมันจะดิ้น พอมันดิ้นปุ๊บน้ำมันจะกระเด็นแล้วคือน้ำในคลองอะ มันแบบมันสกปรกทุกคนเข้าใจว่าเนี่ยเคยให้แต่แบบอาหารปลาแต่ว่าแบบเนี่ยกลัวเนี่ยตกน้ำเพราะว่าถ้าสมมติเนี่ยตกน้ำไปอะเนี่ยจมน้ำไงเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น คือเนี่ยจมน้ำปุ๊บเนี่ยจมไปเลยเนี่ยแบบเคย เคยเรียนว่ายน้ำที่โรงเรียน แล้วเนี่ยกระโดดน้ำปุ๊บเนี่ยจมไปเลยคือคนอื่นอะกระโดดปุ๊บแล้วมันยังขึ้นมาไงเนี่ยกระโดดปุ๊บเนี่ยจมไปเลย แบบ จมอะจมไม่ใช่เพลงอะ จมแบบจอมอที่แปลว่า จมแบบจมน้ำอะ น้ำนี่ไม่ใช่น้ำแดงนะ แต่ว่าแบบเป็นน้ำในสระว่ายน้ำที่มันมีคลอรีน แล้วมันไม่ใช่สระน้ำเกลือ มันเป็นสระน้ำที่แบบสระน้ำคลอรีนอะคลอรีนไม่ใช่คลอไรน์อะแต่แบบคลอรีนอะคลอไรน์จริงๆแบบ เนี่ยว่าไลน์เนี่ยชอบค้างบ่อยๆอะแล้วคือแบบ เนี่ยว่าไลน์มันกินแบบ กิน memory ในเครื่องมากๆอะ คือมันกินในเครื่องเกินไป แล้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแบบคือจริงๆก็คืออยากลบประวัติไลน์มากแต่คือมันแบบ ข้อมูลสำคัญมันเยอะมาก แล้วคือ ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงลบกันไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนอะลบกันเยอะมาก แต่ว่าในนี้ลบไม่ได้ เพราะว่าการลบไม่ได้ช่วยให้ลืม ใช่ มันไม่ได้ช่วยให้ลืมจริงๆนะแต่ว่าพอเราไปค้นข้อมูลเก่าๆเงี้ยมันก็จะเห็นว่าเอ้ยในอดีตอะเราผ่านอะไรมาบ้างแบบเหมือนเรา ผ่านไม่ใช่ฝ่านะเพราะว่าถ้าฝ่าเงี้ยมันจะแบบเป็นฝ่าไฟแดงแล้วคือมันไม่ดีเวลาแบบ ไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงใช่ไหมถ้าแบบไฟเหลืองอะเขาบอกว่าตอนที่ไปเรียนขับรถอะเขาบอกว่าไฟเหลืองอะให้ระวังหยุดแบบไม่ใช่ระวังหยุดหมายถึงแบบเตรียมตัวชะลอใช่ไหมแต่คนส่วนใหญ่อะชอบบอกว่าไฟเหลืองอะให้แบบ เวลาเจออะส่วนมากอะเวลาขับรถอะไฟเหลืองทุกคนชอบแบบ ป้ายอย่างเงี้ยแบบรีบๆไป ซึ่งไฟเหลืองอะคือทุกคนต้องเตรียมตัวหยุดไม่ใช่รีบไป แต่จริงๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งในที่แบบรีบไปเหมือนกันแต่ว่าแบบโอเคก็ไม่เป็นไรแต่ก็ทุกคนก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะในการขับขี่จราจร จราจรไม่ใช่จราจนนะเพราะว่าถ้าจราจนปุ๊บอันตรายและอันตรายมากๆเพราะว่าถ้าจราจนปุ๊บทุกคนต้องไปหาตำรวจแหละ ใช่เพราะต้องไปหาตำรวจแล้วก็ต้องไปแจ้งความ แจ้งความแล้วต้องอย่ายอมความนะเพราะจราจนนี่คือน่ากลัวละเริ่มน่ากลัวแล้ว จริงน่ากลัวที่แบบไม่ใช่น่ากลัวเหมือนผีนะน่ากลัวแบบจราจนแบบ คือเวลาเราแจ้งความใช่ไหมเราต้องแบบมีคู่กรณีด้วยแบบ คือแต่ว่าถ้าสมมติแบบน่ากลัวเหมือนผีอย่างเงี้ย มันไม่มีคู่กรณีไงเราไม่สามารถแจ้งความได้ คือถ้าสมมติแบบ คือเวลาเนี่ยเจอผีอย่างเงี้ย เนเน่แบบเนเน่แจ้งความไม่ได้เพราะว่าเนเน่เห็นคนเดียวแล้วเวลาเนมาเล่ามันก็อยู่ที่ว่าแบบ ใครจะเชื่อใครจะไม่เชื่อสมมุติเนเน่เราไปเล่าให้พี่แจ็คฟังอะแล้วคือแบบมันก็อาจจะมีคนเชื่ออาจจะมีคนไม่เชื่ออย่างเงี้ยเวลาเนฟัง The Ghost ใช่ปะมันก็จะแบบเนยังไม่เชื่อเลยบางทีเนขำด้วยซ้ำว่าแบบเอ้ยมันจริงไหมมันแบบ มันจริงหรือมันไม่จริงเงี้ยคือมันตลกดีเวลาแบบคนเล่าอะไรเงี้ย แล้วแบบ มันก็เลยตลกจะลารวยได้ไหมคือ จลาก็อยู่ที่ว่าจลาจะทำงานอะไรคือถ้าสมมติจลาทำงานเยอะมากๆแล้วจลาแบบเก็บหอมรอมริบจลาก็อาจจะรวยแต่ว่าถ้าสมมติจลาทำงานเยอะๆแล้วจลาแบบไม่เก็บเลยอาจารย์ก็อาจจะจนแต่ว่าถ้าสมมติจลาเกิดมาในบ้านที่เพียบพร้อมแล้วจลา ใช้เงินไปก็ใช้ไปเหอะจลาก็รวยอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะ จริงก็เลยแบบไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปคำถามคืออะไรนะคะขออีกรอบ